ทันข่าวชาวใต้ข่าวแรกไปเลยที่อำเภอเกาะสมุยนะครับชาวเกาะสมุยยังไม่มั่นใจกรณีที่รัฐจะประกาศให้ประชาชนถอดหน้ากากกับน้องยิงออม
อ่า
ในกลางเดือนมิถุนายนนี้นะครับส่วนใหญ่ยังต้องการในใส่หน้ากากส่วนการฉีดวัคซีนในพื้นที่เกาะสมุยเหลือเพียงร้อยละเจ็ดเท่านั้นเองครับ จากกรณีที่ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ปัจจุบันว่าดีขึ้นต่อเนื่องจะเข้าสู่โรคประจำถิ่นตามกำหนดนะครับและขอให้หน่วยงานสาธารณสุขนำร่องในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมโควิด สิบเก้า อย่างปลอดภัยเพื่อสร้างความมั่นใจกับประชาชนโดยประมาณกลางเดือนมิถุนายนนะครับจะปรับคำแนะนำให้สวมหน้ากากอนามัยได้อ่าให้สวมหน้ากากแก่กลุ่มผู้ป่วยหกศูนย์แปดนะครับการอยู่ในที่ปิดอากาศถ่ายเทไม่สะดวกกิจการในคนมากๆอย่างเงี้ยต้องใส่นะ
ค่ะ อืม
นะครับโดยก็ประชาชนทราบปฏิบัติและเรียนรู้อยู่คู่โควิดครับ
ค่ะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นหนึ่งในสิบสี่จังหวัดที่เป็นพื้นที่สีเขียวนำร่องผ่อนคลายในการใส่หน้ากากอนามัยนะครับป้องกันโควิด สิบเก้าเกาะมุยกาให้บริการฉีดวัคซีนประชาชนมาแล้วในร้อยละแปดสิบสามนะ
อืม
อ่ายังเหลือเพียงแค่ร้อยละเจ็ดนะครับ การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้าเกาะสมุยจะครบเกณฑ์กำหนดนั่นเองครับ
ทีนี้ทางผู้สื่อข่าวของเราเลยค่ะก็ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจพฤติกรรมการใส่หน้ากากอนามัยป้องกันโควิดก็พบว่าส่วนใหญ่แล้วชาวต่างชาติเนี่ยค่ะเขาไม่ขายใส่หน้ากากกันเนื่องจากว่าเขามีความเชื่อว่าคนแค่ใส่หน้ากากก็คือผู้ป่วยแต่ว่าก็ยังมีนักท่องเที่ยวต่างชาติบางคนที่ใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่ค่ะโดยปฏิบัติตามมาตรการของประเทศไทยส่วนคนไทยเราก็ยังใส่หน้ากากอนามัยป้องกันโควิด สิบเก้า ตามมาตรการป้องกันของกระทรวงสาธารณสุขทีนี้เราก็ได้ไปพูดคุยกับนายภูผามีเพียรค่ะผู้จัดการท่าเรือนาทรบริษัทเรือเร็วลมพระยาจำกัดก็บอกว่าในเรื่องการผ่อนคลายไม่ต้องใส่หน้ากากนั้นในส่วนของนักท่องเที่ยวต่างชาติบางคนนี่เขาไม่นิยมใส่กันนะแต่ว่าตัวเองมองว่าเพื่อความปลอดภัยจากการติดเชื้อโรคต่างๆนอกจากโควิดแล้วด้วยนะก็ควรจะใส่หน้ากากค่ะส่วนพนักงานของบริษัทปัจจุบันทุกคนใส่หน้ากากอนามัยจนชินแล้วที่สำคัญก็ยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในการให้บริการกันค่ะ
อืม ครับในเรื่องนี้นางสาวจินตนาพรหมยศแม่ค้าขายกาแฟและเครื่องดื่มร้านจินตนากาแฟที่ตำบลอ่างทองเนี่ยแกก็บอกว่ายังย้ายใส่หน้ากากอยู่นะเพราะว่ากว่ารู้สึกว่าสะอาดกว่านะครับสะอาดปลอดภัยเพราะถ้าใส่หน้ากากอนามัยจะเซฟดีว่าหรือเราชินกับมันแล้วนะตอนนี้ชินแล้วไปไหนเนี่ยต้องหยิบติดมือไปแล้วแม่ค้ากาแฟต้องพบลูกค้าหมากเลยเกณฑ์อีกคนหนึ่งนายสมพรพรหมซี่อาชีพขับรถเครื่องรับจ้างนะครับคิวท่าเรือสีซานเนี่ยแกก็บอกรัฐรัฐจะประกาศแม่ใส่หน้ากากป้องกันเชื้อโรคโควิดเป็นเรื่องที่ดีถ้าโดยรวมแล้วถ้าเราใส่ไว้ก่อนก็ดีถ้าเปิดการท่องเที่ยวแล้วเราพบปะ
อืม ชินแล้ว อืม อืม
กันเราก็ควรใส่หน้ากากไว้ก่อนเมื่อผ่านไปแล้วห้าแล้วห้าถึงหกเดือนนะครับเราค่อยมาเปิดก็ได้นะครับ
อืม
อ่านี่หลายๆความคิดเห็นนะแต่ฝรั่งนี่ก็มาเที่ยวนี่เขาอยากจะบอกโอ้
อยากสูดอากาศบริสุทธิ์เที่ยวให้เต็มที่
อ๋อนั่นแหละตั้งแต่ใครใส่หน้ากากเขาเกี่ยวเป็นคนป่วยวันนี้แหละครับ
ใช่ นะคะอ่ะแต่ว่าก็
แต่คนไทยยังยักไส้กันนะ
อืมตอนนี้ทอดหน้ากากคือเคลื่อนแล้วดิ
<laughs>
<laughs> นะคะ